สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับแมป Number Wait ฆาตกรสองอีกแล้วนะ อี พี นั้นก็เป็น Ep 3 นะ เข้าสีฟ้าแล้วกัน ปิ้ว อืม อืม เอือ เฮ้ โอเค เหมือนรอบนี้จะเป็นยึดธงอะ ก็สกินไม่ไม่ใช่ใครให้มาหรอกครับ เพื่อนผม เพื่อนผมให้มาครับ เอ๊ะ อ้าวเรียบร้อย ซูมเข้าเถอะ เอื้อ อืม เล่นโคตรยากเลยสำหรับผู้เล่นใหม่อะเกมเนี้ย <coughs> เสียงเฮบ ยิงยิงสาม โผล่มาไหม โผล่มาไหมโผล่มาหรือเปล่า รุสกาปิสกามิกกี้เมา เอาอะรอบนี้เรามาแรงหรือเปล่า ดีครับ มา วิ่ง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  วิ่ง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  อืมตาย โอ้ยเริ่มใหม่ วิ่ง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  หมีนหมีนหมีน กระโดดขึ้น วิ่งก่อน เอื้อ เฮ้ย มันจะมีว่าสมนา อ้าว เฮ้ย มันสีฟ้าชนะ บุสกา บิสกา มิกกี้เมา โอเค คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็กดไลค์ กดติดตามก่อนออกด้วยนะ สวัสดีครับ